ทีมลูกแชร์จงจำไว้นะครับ ถ้าเน้นแชร์กับท้าวคนไหนให้เก็บรายละเอียดในการเน้นไว้ให้ดี การโอนเงิน การแชทข้อความทั้งหมด ถ้าท้าวแชร์นะครับ เจตนาที่จะไม่ชำระเงินให้เรา หรือเปิดวงเงินมาเพื่อหลอกเรา หรือไม่ตั้งใจเน้นแชร์จริง เป็นการสัญญาว่าให้ดอกเบี้ย ในราคาสูงทั้งที่ไม่ให้ได้ แล้วก็ค่อยมานั่งดูกันครับว่าจะเข้าคดีอาญาหรือเปล่า และเข้าคดีอาญาแค่ฉ้อโกงประชาชน หรือฉ้อโกงธรรมดา และเข้าพรบคอมด้วยไหม ประเด็นนะครับ กรณีที่ท้าวแชร์นะครับ ไม่ได้ตั้งใจโกงในคดีอาญาหรือตั้งใจจะจ่ายแต่ใช้อำนาจในการที่จะ ตัดเราออกจากวงแชร์ หรือไม่ให้แชร์ โดยอ้างว่าเราผิดเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ก็ต้องเอารายละเอียด detail มานั่งดูกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องก็ค่อยมาดำเนินคดีในข้อหาผิดพรบแชร์ครับ กรณีที่เป็นท้าวแชร์แล้วกระทำการไม่ถูกต้องก็ค่อยไปว่ากันเป็นเรื่องๆนะครับ ยังไงลูกแชร์จำไว้ให้ดีนะครับ ว่าเน้นแชร์กับท้าวคนไหน เก็บรายละเอียดให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความแชททุกอย่างเก็บให้ดีให้หมด แต่ถ้าขอคำแนะนำจากทนายกรเลยนะครับ ไม่เน้นดีที่สุดครับ โดยเฉพาะแชร์ออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเน้นแล้วอาจจะเกิดปัญหา มีการฉ้อโกง มีการโกงเงินกัน มีการผิดสัญญากัน วงแชร์ล้มบ่อยมาก ยังไงฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้าอยากปรึกษาทนายกรโทรได้ที่เบอร์ 0971308451 ถ้าเราได้ก็ทักแชทนะครับ แต่ตอบช้านิดหนึ่งนะ เนื่องจากคนถามเยอะมาก เพราะฉะนั้นมีอะไรเรื่องด่วนโทรดีกว่านะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ